ครับกลับสู่รายการครับอีกช่วงหนึ่งของรายการนะฮะขอบคุณมิตรรักญาติเพลงนะฮะที่แนะนำผลงานเพลงเพราะๆเข้ามา หลายต่อหลายบทเพลงนะครับนะขอบคุณมิตรเพลงนะฮะ นะทางบ้านด้วยนะฮะที่ นะเข้ามาในช่วงนี้ของรายการ นะ รู้สึกไม่ดังดังพอ
ที่ไหนไม่ดัง
ครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะฮะนะ
ดังยัง
นะ
ดังยัง
ดังหรือยัง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลดังแล้วดังแล้วขอบคุณมากนะเกิด ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้พูดถึงตำนานครูเพลงนิดนึงนะครับนะเป็น ช่วงตำนานครูเพลงนะฮะนะเพราะว่าให้มีสาระบ้าง นะ <laughs> ครับขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะฮะวันนี้พูดถึง อาจารย์ชลธี ธารทองบ้างนะครับว่าท่านเป็นคน มาจากไหนนะฮะนะมีฉายานามว่าอย่างไร อาจารย์ชลธี ธารทองนะฮะเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับที่นักแต่งเพลงลูกทุ่งนี้นะฮะ ให้ฉายานามท่านว่าเป็นเทวดาเพลง นะคำว่าเทวดาเพลงก็หมายว่าเพลงไหนที่ท่านแต่งนะฮะส่วนมากจะเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมนะฮะอย่างสูง และท่านก็เป็นนักปั้นนะฮะนักปั้นนักร้อง โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งนักร้องเพลงลูกทุ่งมาหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดรักสลักใจ นะ สายันสัญญานะเสกสิทธิ์ผู้กันทอง เสรีรุ่งสว่างนะฮะจดหมายจากแม่นะฮะ แล้วก็สุนารีราชสีมานะฮะ นิลาสาวโคราชสุริยันส่องแสงนะฮะ วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน อ้อยทิพย์ปัญญาธรนะอีสาวทรานซิสเตอร์ แม้กระทั่งไพวันลูกเพชรนะครับนะ ไอ้หนุ่มตังเกนะฮะ แม้กระทั่งอาจารย์วิไลพนมนะก็ยังเป็นลูกศิษย์ของท่านนะเพราะว่าท่านอายุแปดสิบห้าปีแล้วนะฮะ <laughs> อายุมากแล้วนะครับในเพลงคืนนี้พี่ติดเวรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นครูเพลง นะครับที่ อยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งมานานนะฮะเพราะท่านเคยอยู่กับ อาจารย์ สุรพลสมบัติเจริญเริ่มแรกจาก การเป็น ไม่ใช่นักร้องนะแต่เป็นนักขนเครื่อง <laughs> นักขนเครื่องของอาจารย์ชลธี ธารทองนะครับ แล้วก็รางวัลมากมายนะฮะจน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะฮะได้ ศิลปินแห่งชาตินะครับเป็นคนกาญจนบุรี เกิดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สอ พันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ นะ โอ้ ทีนี้ท่านไปอยู่กาญจนบุรีจริงๆท่านเป็นคนอำเภอพนัสนิคมนะจังหวัดชลบุรี นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นครูเพลงที่เราอยาก นะ อยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับเพราะว่าบางทีเราฟังเพลง จากนักร้องลูกทุ่งได้หลายคนนะฮะ บางคนก็รู้แต่ว่าคนร้องแต่ไม่รู้จักคนแต่งว่าคนแต่งคือใคร นะนักร้องบางคนเขาล้มหายตายจากไปแล้วหลายคนนะอย่างยอดรัก อย่างสายันนะฮะแต่ครูเพลงท่านก็ยังอยู่นะครับแสดงว่า ครูเพลงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแต่นักร้องนี่ นะไปโน่นไปนี่อยู่ตลอดเวลานะฮะมันก็ทำให้ โอกาสที่สุขภาพไม่ดีนะคนกลางคืนนะนะ นะกินเหล้าเมายาบ้างนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าต้องดูแลสุขภาพนะถ้าดูแลสุขภาพได้ก็สามารถที่อยู่ได้นะครับ นะอายุยืนนั่นเอง ขอบคุณผู้สนับสนุนในการทางสถานีนะฮะในช่วงนี้ของรายการนะครับโดยเฉพาะท่านวิสูตรธรรมพิพล ประธานกตรของสภ.สามพรานนะฮะท่านนายก จิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับนายกการบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ท่านสจฐานิสจทวีปกินถนอมนะครับสจอำเภอสามพรานเขตหนึ่ง นายกบุญสมจรดลนะครับนายกการบริหารส่วนตำบลสามพรานนะฮะนายกสมชายผู้ทอง นายกการบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่นะฮะนายกนฤนาถน้อยพิทักษ์นายกการบริหารส่วนตำบลบางช้าง นายกอเนกน้อยพิทักษ์นะครับนะนายกการบริหารส่วนตำบลคลองใหม่ ที่ให้การสนับสนุนนะฮะ ข่าวต้นชั่วโมงของทางสถานีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาในช่วงนี้ของรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประยงแสนบนคุณสุพร นะฮะ แล้วก็สาวโคราชนะที่เข้ามาในช่วงนี้ของรายการนะครับเป็นมิตรรักแฟนประจำทั้งนั้นเลยนะครับ นะ ฟังบทเพลงในช่วงที่สองต่อเลยดีกว่านะครับ จากการแนะนำมาของป้าเนียนคุณป้าสบายดีนะ แนะนำผลงานเพลงว่าเพราะ เพราะขอบฟ้ากว้างนะครับและคุณนงเยาว์จากอ้อมใหญ่นะครับจอมนางบนกลางใจ นักโทษรักนะฮะนะจากคน คนดอนหวายใช่ไหมคนดอนหวายนะ แล้วก็อาจารย์ประยงแสนบนนะครับมนรักสกลนครนะครับให้สาวโคราชได้ฟังด้วยนะเชิญรับฟังครับ